สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเล่น Pick a Card ตอบคำถามที่ฝากไว้ค่ะว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วกลับมาพูดคุยกับเราไหมค่ะ กติกานะคะ มีไพ่ทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ Ace of Wands นะคะ มีของ Nine of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Six of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เขามีโอกาสปลดบล็อกให้กับคุณภายใน 1 เดือนนะคะ แต่มันมาจากที่คุณ action ค่ะ คุณจะต้องทำอะไรให้เขารู้สึกนะคะ หรือว่าต้องการที่จะกลับมาหาคุณ คุณอาจจะต้องไปง้อเขาก่อน แต่มันก็คุ้มนะคะ ถ้าเขาจะกลับมาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Two of Swords ค่ะ Queen of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Two of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าใน 1 เดือนนี้นะคะ เขายังจะมีความลังเลสงสัยยังไม่แน่ใจ อาจจะยังไม่ปลดบล็อกให้กับคุณนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการสับรางอยู่ก็ต้องเช็คกันดีๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Page of Swords ค่ะ ตัวของ Ten of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Queen of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เขาจะมีโอกาสปลดบล็อกคุณภายใน 1 เดือนนะคะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ค่ะ ต้องระวังคำพูด การสื่อสารนะคะ อย่าทำตัวเป็นเด็กๆนะคะ รักครั้งใหม่กลับมาเนี่ยค่ะ ต้องทุ่มเทนะคะ ต้องเพิ่มความรัก เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ